สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ตอนดึกๆ พี่น้อง มาแจ้งข่าวสลดเนาะ แม่ใหญ่บ่าวจันทีหรือว่าบ่าวธีเสียชีวิตลงแล้วพี่น้อง บ่าวแพงกะกำลังสิไปพี่น้องเอ้ย หากะมาแต่อันหาอยู่หากินครับ ก็เลยสิไปเบิ่งป้าเมาสาวแพงไปก่อนแล้วแหละพี่น้อง ก็ขอแสดงความเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็พี่น้องเดียวกันแหละพี่น้อง กับบ่าวแพงก็ได้ เป็นอาเนาะ แม่บ่าวจันทีหรือว่าแม่คำก็เป็นอาบ่าวแพง บ่าวแพงก็คือ เว้าง่ายๆ ก็เป็นลุงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางพ่อบ่าวแพงนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิไปพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวบ่าวธีหลายๆ แล้วก็อาบน้ำแล้วพี่น้อง ไปเจอกันอยู่พู้นแหละพี่น้อง เดินทางกลางคืนเลยพี่น้อง บ่าวแพงก็ได้ 2 ปีก่อนๆ ก็อ้ายคำก็เสียไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันพอได้มา แม่ใหญ่เพิ่นเสีย เสียใจนำแหละพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่อยากให้เกิดดอกพี่น้อง ความเจ็บความตายนี่ แขวนคอทุกบาดย่าง ไผก็ต้องผ่านจุดๆ นี้พี่น้อง บ่าวแพงก็ยังคิดยากเลย ถ้าเป็นแบบนี้ อนาคต พ่อแม่พี่น้องเนาะ จักไผสิไปจากไผก่อนก็บ่ฮู้แหละพี่น้อง ตอนมีชีวิตอยู่ก็ให้ฮักกันไว้ให้ดีนะ พอตายจากกันแล้วก็คิดฮอดกัน เสียใจ เดือนก็แจ้งอยู่พี่น้องเอ้ย กลางเว็นผัดฮ้อน กลางคืนผัดหนาว ทางนี้ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนงานแล้วพี่น้อง ป้าเมาสาวแพงกำลังคั่วข้าวคั่ว ตำหมากพริกอยู่ เป็นยามกลางคืนเลย โอ้ พี่น้อง มาแล้ว อ้าว มีอาอยู่ครบเลย โอ้ยเนาะ หากะมา
สบายดีพี่น้อง
เสียแล้วพี่น้องเอ้ย แสดงความเสียใจนำ บ่าวแพงก็หากะมาแต่โคก ขึ้นโคก ไป ฮะ
จังเห็นรูปลาว
ยิ้มแย้มแจ่มใส เนี่ยพี่น้อง เป็นแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย อายุเพิ่นจักปีแหละ
84
84 ปีแล้วพี่น้อง 84 ปีแล้ว
84 พอดีเลย
อ๋อ
ของมันหนา 50 ได้เนาะ พอแล้วบาดนี้ติดแล้ว
ของไอ้
ว่าลาวเป็นเมื่อย เป็นเมื่อยสองมื้อสามมื้อลาวก็เซาแต่เก่านะ
อ๋อ
เป็นเมื่อย เมื่อยแล้วลาวก็กินข้าวกินน้อย
ลาวกินข้าวน้อยบ่
กินข้าวสองมื้อ กินจักดีน้ำก็บ่กิน วานนี้กับมื้อนี้ มื้อนี้ปลาจ้ะ
ลาวบ่กินข้าวสองมื้อ
แม่น
ไอ้คำก็หาก็ได้จักปีนี่
ไผ
ฮอด 2 ปีแล้วไอ้คำ
ฮอดเดือน 4 นี่ก็ 2 ปีแล้วค่ะ
ไอ้คำก็เดือน 4 ก็ 2 ปีพี่น้อง มาบัดนี้พัดแม่ใหญ่อีก
กับผู้น้องได้ทองใบนะกะ เดือน 11 บัดมาเดือน 4 บัดอ้ายเนาะ
สามคนแหละได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องมีน้องอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เสียไปก่อนหน้านี้ บ่าวแพงบ่ทันมาแต่กรุงเทพฯ มั้งตอนน่ะ แม่นบ่ ทันมา
ก็ได้บ่ทันฮอด 2 ปีซ้ำ ผัดพอดีแม่ใหญ่มาเสียไปนำ
ไอ้คำก็บ่ทันฮอด 2 ปีพี่น้อง เดือน 4 จั่งฮอด 2 ปี มาแม่ใหญ่ก็เสียไปนำอีกพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไผบ่ฮู้ บ่ฮู้ดอกพี่น้อง ไผก็ได้ เตรียมหยังกันยังบ่ทันนี่น้อง คนก็เพิ่นมาเป็นหว่างค่ำๆ พี่น้อง ประมาณ
6 โมงเช้า
6 โมงแลงเนาะ 6 โมง
6 โมงเช้า
6 โมง 20 นาที
พอดีตะเว็นตก
ครัวเพิ่นก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขาดเขินเนาะ ถ้าผู้ใดอยากซ่อยเหลือเป็นอันนะ ซื้อกับข้าวกับน้ำปูปลาก็ซ่อยเหลือได้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแม่ใหญ่ไอ้คำ เป็นแม่ใหญ่ อันนี้แม่ไอ้คำแหละพี่น้อง อันนี้ก็ได้ อาบ่าวแพง ไอ้คำก็บ่ทันฮอด 2 ปี มาแม่ใหญ่อีก
เบิดบ่อน
เบิดบ่อน
มา เขามาแต่นา มาแม่ แม่ มาเป็นแล้วบาดนี้แพงเอ้ย
บ่เห็น มาตอนลูกชายบาด ลูกชายเพิ่นมาแม่ใหญ่ต่อ แม่ต่อพี่น้องเอ้ย สองคนแหละ ມື້ນີ້ກະ ເອົາ บ่าวแพง มาเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง อันน่ะเด้ซั่นเลย ซุมเขาอันน่ะสิขึ้นมาอยู่
เขาจ่อยอนนะ
แม่น
ขึ้นรถแล้ว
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 มาแต่ลูกหลานก็
คือสิฮอดว่าซั่น
ลูกหลานก็หากะขึ้นรถพี่น้อง ผู้อยู่กรุงเทพก็หากะขึ้นรถ มื้ออื่นพู้นแหละ ประมาณเกือบเที่ยงพู้นบ่จัก เพื่อฮอดมุกน่ะ 8-9 โมงแหละ เพื่อสิมาพี้อีกบาดนี้ 11 โมงปลาย เกือบบ่ายพู้นแหละ แต่บ่าวแพงมายังพู้น บ่ายโมงบางเทื่อก็ได้ แล้วแต่รถไวรถช้าพี่น้อง
มีแต่ผู้อยู่ใต้พู้นแหละ อยู่ปากใต้เพิ่นมาบ่ได้ ไกล
อยู่ปากใต้ก็มีพี่น้องเอ้ย
นางสิงห์หั้นเด้
อ๋อ นางสิงห์อยู่ปากใต้พู้น ลูกหลานก็ไปทำงานพี่น้องเอ้ย หากะขึ้นรถ ผู้อยู่ไกลแน่ก็มาบ่ได้ ผู้อยู่สิใกล้ๆ แน่นี่ก็มาแล้วพี่น้อง เสียใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง พี่น้อง แพงกะสิอันนั้น
เราก็คราวเดียวเฮ้ยเนาะ
บ่กินข้าวสองมื้อ
กินจักดีๆ สองมื้อ
ไปป้าเมาโทรไป บ่าวแพง บอกบ่าวแพงพี่น้อง บ่าวแพงกับขึ้นโคกพู้น ก็มาแต่โคกก็อาบน้ำแล้วก็มา มากำลัง เอาเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งทางเฮือนครัว คนก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเตรียมยังบ่ทันเนาะ ค่ำๆ เตรียมยังบ่ทัน ไปเบิ่งป้าเมาสาวแพงกำลังขั่วหมากพริก ทางนี้กำลังขั่วหมากพริกหมากพาย อยู่ เฮ้ย ป้าเมาเฮ็ดหยัง ป้าเมาขั่วข้าวคั่ว
มันบ่เป็นหยัง
สาวจ่อย ปากแดงแท้เฮ้ย บ่จ่อย
ใส่ต้มเป็ดนี่
โย่
ใส่หลายบ่แพงเอ้ย บ่เคยใส่
กันทรงใส่ซ้ำ
บ่
นี่บ่
มา นั่นแหละ ใส่แล้ว
พอดีแม่นบ่นี่
เอาแบบ
ใส่ซ้ำกำปั้นเด็กน้อย
เอาส่ำเจ้าเป็นตอนน่ะนะเอื้อย เอาส่ำนั่นแหละ ส่ำเฮาเฮ็ดแต่เจ้า สาวแพงพี่น้อง มากับคนกับมาบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นค่ำๆ เฮ็ดหยังกินอันนี้
ใส่อีก
ลาบเป็ดบ่
ลาบเป็ด กำลังพากันของขึ้นกับเอื้อยดวง เฮ็ดตั้งแต่ 1 ทุ่ม ตอนนี้ 5 ทุ่ม
มันบ่แม่นใบ บ่แม่นกลางได้คือหลีนะ
อีหยังอะนะ ต้ม
ข้าวคั่ว
โอ้ย ต้มเป็ด
ยังใส่หมากเล่นอีกติอะนะ
อาจอยก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
ใส่พอแต่อันนั้นก็พอเนาะ
มันส้มเลยได้ เขาใส่มะขามเลย
ไอ้คำก็บ่ทันฮอด 2 ปีพี่น้อง ผัดมาแม่ใหญ่ ลูกชายเพิ่นก็มา บัดนี้ก็มาแม่เพิ่นอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอามันพอแล้ว
แสดงความเสียใจหลายๆ มาพี่น้อง ฮอดนี้ก็ขอ
ซื้อหมากพริกก็ได้
จบคลิป ฮอดนี้ก็ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่พี่น้อง สบายดี สบายดี
เอาจอง